มุกดาหารผลการนับคะแนนเลือกตั้ง อบจ.วีระพงษ์คะแนนนำคู่แข่งโด่ง มุกดาหารรายงานผลเลือกตั้ง อบจ.ไม่เป็นทางการ วีระพงษ์ทองผาพรรคอิสระประกาศชัยชนะเก้าอี้นายก อบจ.มุกดาหารโดยมีคะแนนนำคู่แข่งขาดทิ้งห่าง เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานผลคะแนนการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทั้งนายก อบจ.สี่สิบเจ็ด จังหวัดและสอบจ.เจ็ดสิบหก จังหวัดอย่างไม่เป็นทางการภายหลังปิดหีบเลือกตั้งเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมาโดยเมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาแปดนาทีที่จังหวัดมุกดาหารบรรยากาศบริเวณอาคารหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารมีชาวบ้านสนับสนุนผู้สมัครรับเลือกตั้งนายก อบจ.จังหวัดมุกดาหารโดยมีกองเชียร์แต่ละฝ่ายมาเฝ้าดูการนับคะแนนเป็นจำนวนมาก โดยกองเชียร์ของนายวีระพงษ์ทองผาผู้สมัครนายก อบจ.มุกดาหารหมายเลขห้าอิสระหลังทราบผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ นับได้ แปดหมื่นสามพันสามร้อย คะแนนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดหกหก จากผู้มาใช้สิทธิ์ หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันสองร้อยหกสิบ คน จากทั้งหมด สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนมีคะแนนนำนายบุญถินประทุมลีคู่แข่งจากพรรคเพื่อไทยที่ขณะนี้ได้คะแนน สี่หมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด คะแนน ซึ่งผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ ด้านนายพีรพงษ์ได้ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า ในการลงพื้นที่หาเสียงในครั้งนี้ถามว่าเหนื่อยไหมตอบได้เลยว่าเหนื่อยมากพอได้เห็นคะแนนแล้วก็หายเหนื่อยจากการลงพื้นที่ที่ได้เห็นปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านชาวบ้านได้ระบายถึงจึงรู้ในสิ่งที่ชาวบ้านคาดหวังอยากให้ตนเข้าไปแก้ไข จากการหาเสียงทุกพื้นที่ทุกตำบลทุกหมู่บ้านได้เก็บข้อมูลจดบันทึกไว้ว่าถ้าตนได้เข้าไปทำงานจะเข้าไปแก้ไขปัญหาอย่างไรตามที่ตั้งใจไว้ นิรันดร์ชัยชุติการภาพข่าวจังหวัดมุกดาหาร พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หกสี่ สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม